เมย์เพิ่งไปอ่าน article อันหนึ่งมา เขาบอกว่า1ใน3 factor ที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้เราอายุยืนไม่ใช่เรื่องอาหารการกิน แต่มันคือเรื่อง relationship ของคนที่เราอยู่ด้วยทุกวัน แล้ว factor ที่คุณว่าทำให้ relationship เรามัน 9.9 เนี่ย มันคืออะไร
ทำไมอ่ะ
โอ้โห
อืม
เราให้เครดิตกันหน่อยแล้วเมย์อะ
อืมก็ให้ประมาณ1.9
น่าเกลียดแต่ว่าขอหนึ่งอย่าง
อืม
ที่คุณคิดว่ามันสำคัญสำหรับการมี relationship ที่มีความสุขคุณว่ามันคืออะไร
Empathy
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 คืออะไรความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยเหรอ
ใช่
ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MSHAPPYDIET เป็นพื้นที่ที่อยากจะชวนให้สาวๆทุกคนมามีความสุขกับการดูแลตัวเองในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจนะคะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วง Life Talk ของเมย์เอง เพราะว่าทำคอนเทนต์ที่เป็น Theory มาเยอะเป็น100 episode แล้วค่ะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ชีวิตตัวเอง แล้วอยากมาพูดคุยกับเพื่อนๆด้วยเผื่อเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมากันได้เนาะและ episode นี้เมย์ก็อยากทำในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ เพราะว่าอย่างที่ได้เกริ่นไปว่าไปฟัง longevity expert มา แล้วเขาบอกว่า1ใน3สิ่งที่เป็น top เลยนะ ว่าจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีไปจนแก่ตายเนี่ย ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบตัวที่เราอยู่ด้วยในทุกๆวันเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับพ่อแม่ สามีภรรยาหรือว่าลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสงสัยนะคะ คือในใจเราก็มีคำตอบอยู่แล้วว่าเมย์ก็ happy กับความสัมพันธ์กับสามีมาก แต่ว่าเมื่อกี้ก็เลยไปลองแอบถามดู โอเค ให้ rate แบบไม่เกรงใจ1ถึง10คุณ happy กับ relationship ของเราแค่ไหน
9.9
9.9 เลยเหรอ แต่เอาจริงๆเมย์ก็รู้สึกว่าแบบ 9.9 เหมือนกันนะ แล้วหายไปไหนจุดหนึ่ง
หายไปไหนอ่ะ ตอนบ่นเยอะๆแล้วใครอ่ะต้นไม้บ่นก็ไม่หายสิ
ใครบ่น
ตอนไม่มีความอดทนอ่ะ
ใคร
แต่ใครล่ะ
ไม่ได้เตรียมนะคะ happy เบอร์ 9.9 อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเราคงแบบ be on the same page ก็เลยอยากจะมาแชร์ wisdom ที่พวกเราได้เรียนรู้กันตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา คือเมย์กับต้นไม้เนี่ยรู้จักกันตั้งแต่เมย์อยู่ปี 2 เขาอยู่ปี 1เนาะเราเรียนที่เดียวกันนะคะ ต้นไม้เรียนเด็กกว่า 1 ปี แต่อายุเราเท่ากัน แล้วตอนอยู่มหาลัยเนี่ยเมย์ก็มีแฟนอยู่ แต่ว่า พอเราเลิกแล้วต้นไม้ก็ดีใจเพราะเขาบอกว่าแอบเล็งมาแต่ว่าเมย์เนี่ยเรียนจบเร็วกว่าต้นไม้ 2 ปี เพราะเมย์จบ 3 ปีเนาะก็กลับมาอยู่เมืองไทย แล้วเขาก็ไม่ได้จีบตอนนั้น เพราะเขาบอกว่าไม่ได้อยากทำ long distance แต่ว่าก็รอดูไป ถ้าเกิดกลับมาอยู่เมืองไทยพร้อมกัน แล้วดิฉันยังโสดเนี่ยก็ค่อยมาจีบ แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือเมย์มีเวลาแกป2 ปีที่โสดมาก ไม่ได้อยากหาแฟนเลยอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิต explore จนที่บ้านเนี่ยพูดบ่อยมากว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนแล้วช่วงนั้นเนี่ยเมย์ก็คือไปพม่าเกือบทุกเดือนเพราะว่าทำงานนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปกราบแบบชเวดากองอะไรอย่างเงี้ย คือทุกครั้งที่พาคนไปก็จะมีเรื่องขอแต่ตัวเองเนี่ยไม่มีเรื่องขอ แต่ตอนนั้นไม่มีแฟนที่บ้านก็ถามเยอะมาก ก็เลยโอเคเดี๋ยวขอแฟนก็ได้ แต่มีคนเคยสอนว่าถ้าเกิดเราไปขอพรขอแฟนเนี่ยอย่าสักแต่ว่าขอแฟนเฉยๆ เราต้องแบบ specific ว่าเราอยากได้อะไร แต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะขออะไรอีก คือตัวเองไม่ได้แบบสนใจอยากได้แฟนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มีคนบอกว่าถ้าขอก็ต้องขอให้ครบว่าเนี่ยขอให้มีศีล สมาธิ ปัญญา แล้วก็จาคะเสมอกัน เราจะได้คุยกันรู้เรื่อง ก็เลยขอไปตามนั้น แล้วก็ตัวเองสูง 175 นะคะ ก็เลยต้องบอกว่าขอให้แฟนสูงกว่าด้วยค่ะ ก็เลยได้แฟนที่สูงกว่ามานะคะ anyways ก็อยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันตั้งแต่ปี 2013 จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 12 ปีเนาะ happy มากจริงๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะส่วนมาก 90% happy อะค่ะ แต่มันก็จะมีพวก bumpy road ที่เราก็เป็น lesson learn ของพวกเรา แล้วมันก็ทุกปัญหามันทำให้ relationship เรา strong ขึ้นทุกๆ ครั้งเลยอะค่ะ แล้วเมื่อกี้ก็เลยลองสรุปกับต้นไม้เนาะว่ามีแบบอ่ะสัก 4 quality แล้วกันที่เราคิดว่ามันแบบสำคัญมากที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขแบบ 99% ขนาดนี้
แต่ว่าขอหนึ่งอย่างที่คุณคิดว่ามันสำคัญสำหรับการมี relationship ที่มีความสุขคุณว่ามันคืออะไร
Empathy.
Empathy คืออะไรความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ยเหรอ
อันแรกที่ต้นไม้บอกเนี่ยก็คือเรื่องของ empathy เนาะความเข้าอกเข้าใจกันเพราะแน่นอนเราโตมาคนละพ่อคนละแม่เนาะ background ไม่เหมือนกันความเชื่อทั้งครอบครัวก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแน่นอนว่าทั้งเมย์และต้นไม้เนี่ยเรา value freedom มากที่สุด value ความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แต่จะเป็นตัวของตัวเองยังไงให้เรายังอยู่ร่วมกันได้อะค่ะ ก็เลยให้ตัวอย่างละกัน อันนี้ก็เป็นแค่แบบประสบการณ์และความคิดเห็นของเมย์เนาะ ถ้าเกิดว่าใครเป็น expert ด้านความสัมพันธ์หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่happy เหมือนกัน หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงหรืออะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แต่ในเรื่องของแบบ empathy เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่น บ้านเมย์เนี่ยทำ family business ใช่ไหมมันก็จะเป็นธุรกิจครอบครัว ทุกคนสามารถวางตารางเวลาการใช้ชีวิตของตัวเองได้ ว่าวันไหนอยากทำอะไร เข้าออฟฟิศวันไหนกี่โมงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าต้นไม้เนี่ยจะเป็นสาย corporate เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีเวลาการเข้าออฟฟิศที่แบบแน่นอน 9 to 5 จันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่แต่งงานกันแรกๆ ทุกคนคือแบบตั้งแต่งานแรกของเมย์แล้ว มันไม่ได้ต้องเข้าออฟฟิศทุกวันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะจัดเวลาตารางชีวิตเองได้ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยก็คือสามารถไปนวดวันธรรมดาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วต้นไม้ก็คือมาแบบเดือดร้อนกับตารางเวลาดิฉันมากว่าแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นคนที่ตั้งใจทำงานคนไหนเขาไปนวดตอนกลางวันวันธรรมดาได้อะไรเงี้ยแต่เขาพูดเยอะจนที่แบบเมย์มีดาวในตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยนี่ฉันเป็นคนขี้เกียจเหรอทั้งนั้นที่แบบคนรอบตัวบอกว่าเมย์เป็นคนขยันมีโปรเจกต์เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะตอนที่แต่งงานแรกๆเมื่อ 5 ปีที่แล้วเพิ่งเริ่มทำ inner work ก็คือยังไม่ได้รู้จักตัวเองขนาดนั้น แล้วก็ไม่รู้จักวิธี set boundary หรือว่าสร้างแบบคุยกันแบบ non violence communication อะไรเลยแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเวลา เมย์มีอะไรอะจะไม่คิดว่าตัวเองไม่พอใจด้วยนะ มันเหมือนจะหลอกตัวเองว่าแบบฉันโอเคทั้งที่แบบจริงๆเราไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นช่วงก่อนเมนมาทุกคนที่ทุกอย่างมันจะ explode ออกมา ช่วงก่อนเมนมาจะเป็นช่วงแบบ emotional น้ำตาไหลแล้วต้นไม้ก็จะงงเอาเป็นไรวะอะไรเงี้ยทำไมเราไม่เคยพูด แล้วช่วงนั้นแหละมันจะเป็นช่วงที่แบบได้ open talk กัน ก็คืออันแรกเนี่ยทั้งสองคนเลยว่ามันต้อง intention ที่จะทำความเข้าใจกันก่อน ไม่มีใครเก่งกว่า ไม่มีใครใหญ่กว่าใครอะไรเงี้ยต้องมี empathy ใช่ไหมแล้วข้อที่สองที่เมย์พูดถึงอะมันต้องมี honesty เพราะว่าช่วงแรกๆอะเมย์ไม่ได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองด้วยซ้ำอะอะไรที่เมย์ไม่โอเค หรือว่าสิ่งที่เขาพูดมาแล้วทำให้เราจิตตกเสีย self จนทำให้เราแบบ self doubt คิดว่าเราเป็นคนขี้เกียจอะไรเงี้ยคือเมย์ไม่เคยพูดกับต้นไม้ว่าแบบอย่าพูดอย่างนี้ได้ไหมเพราะว่ามันทำให้เราแบบเสียความมั่นใจอะไรเงี้ยไม่เคยพูดจนมีวันนึงมันแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้นไม้เราต้องมานั่งคุยกันแล้วนะว่าโอเคฟังนะ analyze ตัวเองแล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนขี้เกียจการที่เขาพูดอย่างนี้มาจนทำให้เราเสีย self เนี่ยเราไม่โอเคมากๆเลย เพราะมันทำให้เราแบบไม่มั่นใจในตัวเองแล้วแบบคือตื่นมาทุกวันต้องแบบฉันเป็นคนขี้เกียจหรือเปล่าวะคือมันแบบไม่ healthy ต่อสุขภาพจิตเมย์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาคุยกันตรงๆว่า you รับได้ไหมนี่คือไลฟ์สไตล์การทำงานของเรา เราไม่น่าเปลี่ยนนะ รับได้หรือเปล่า ถ้ารับไม่ได้เราต้องมาคุยกันว่าเอ้ยเราต้องทำยังไง relationship นี้เราอาจจะไม่ work หรือเปล่า อะไรแบบนี้แต่นี่คือหลังแต่งงานแล้วด้วยนะคะ ก็คืออยู่เมย์ก็มา set boundary ให้ตัวเองโดยที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่า boundary เลยด้วยซ้ำอ่ะซึ่งต้นนั้นก็คือตกใจมากว่าเราแบบมาพูดอะไรกันอย่างนี้ เพราะเมย์ไม่เคยเป็นคนพูดตรงๆมาก่อนเนาะแต่ตอนนั้นต้องบอกก่อนนะว่าพูดด้วยอารมณ์ที่แบบสงบไม่ได้เหวี่ยงหรืออะไรอย่างนี้เลยอะค่ะเขาก็เลยแบบตกใจนิดนึงแต่เมย์ก็บอกว่าช่วยไปคิดจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเห็นเราแล้วเขาไม่สบายใจ แล้วมันอึดอัดต่อเขามาก แล้วเราเนี่ยก็คืออึดอัดมากที่เขาต้องพูดแบบนี้ดูซิว่าความสัมพันธ์เรามันจะ work ไหมเพราะว่ามันมีบางจุดที่เมย์พร้อมที่จะเปลี่ยนแต่ไลฟ์สไตล์ของเมย์เมย์ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนก็เลยยื่นแบบ boundary คำขาดไปแบบนั้น แล้วก็บอกเขาว่าโอเค ถ้าเขาไม่ชอบการทำงานของเมย์เนี่ยไม่เป็นไรนะ แต่แค่ไม่ต้องพูดถึงก็ได้เรา respect การทำงานของกันและกัน เพราะจริงๆ ตอนแต่งงานแรกๆเมย์ก็งงว่าแบบเขาเอางานกลับมาทำที่บ้านเยอะมากแล้วเมย์ก็แบบเฮ้ยไม่โอเคนะ ถ้าเกิดแบบบางวันเขากินข้าวที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่โอเคเมย์ต้องการให้เราอย่างน้อย 3 หรือ 4 วันต่ออาทิตย์เราต้องกลับมากินข้าวด้วยกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งตอนนั้นเขาก็งงว่าเอาเราก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว แต่สำหรับเมย์ไม่เหมือนกัน quality time ก็คือการที่เราแบบไม่ใช่มาแค่แบบ physically มีมนุษย์สองคนอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่ไม่ได้มี quality time มานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เป็นช่วงที่เราเหมือนต้องปรับจูนว่าแบบเราต้องการให้เขาไม่พูดถึงเรื่องงานของเรา respect boundary ซึ่งกันและกัน แล้วเมย์ก็จะไม่ก้าวก่ายไปบ่นเขาว่าเขาเอางานกลับมาทำงานที่บ้านทำไมเยอะแยะ แต่ว่าเขาต้องแบบมากินดินเนอร์กับเมย์เป็น undivided attention time 1 ชั่วโมงที่เราจะกินดินเนอร์กันไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ดูทีวีเลย ซึ่งหลังจากนั้นพอเราแบบได้พูดความต้องการของเราไปอย่างชัดเจน out of love ว่าเราอยากให้ relationship นี้มัน work เนี่ยเราทั้งสองคน respect กันและกัน แล้วก็แบบมี empathy ซึ่งกันและกัน เราพูดด้วย I message อะทุกคนพูดว่าแบบเรารู้สึกอย่างนี้เราเลยต้องการแบบนี้เขาทำแบบนี้ทำให้เรารู้สึกอย่างนี้ คือเราจะไม่มาพูดว่าทำไมเธอทำตัวอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบนะ คือเราจะไม่บอกว่ามันไม่ชอบอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมัน hurt เรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันทำให้เราคุยกันแบบรู้เรื่องมากๆแม้ว่ามันโชคดีที่ทั้งสองคนน่ะอยากให้ relationship นี้มัน work ใช่ไหมมันก็เลยมี effort ที่มันจะทำให้มัน work อะแล้วครั้งนั้นเป็นครั้งเดียวที่เราคุยกันแบบจริงจังมากคือเราคบกันมา15ปีแทบไม่ทะเลาะกันเลยจริงๆไม่ได้ทะเลาะกันเลยเราคุยกันด้วยเหตุผลตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เลยสัญญากันว่าแบบถ้ามีอะไรไม่สบายใจหรือไม่พอใจอะไรเงี้ยเราก็จะมาปรับคุยกันเราจะแบบปรับให้เท่าที่ตัวเองยัง happy อยู่ไม่ได้ทำให้ตัวเองอึดอัดเราจะไม่ใช้คำว่าทนใน relationship นี้ของเราอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะเป็นคำสอนที่แบบเหมือนผู้ใหญ่ไม่ได้สอนมานะคือเขาบอกใน relationship อาจจะต้องใช้ความอดทนซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแต่เมย์กับต้นไม้แบบเหมือนคุยกันว่าเราไม่ได้อยากใช้ความอดทน goal ในชีวิตคู่ของเราไม่ได้ต้องแบบอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ goal ของเราก็คือว่าเราจะมีความสุขในทุก moment ที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราก็จะพยายามให้มันมีความสุขแต่ถ้ามันมีจุดหนึ่งในอนาคตที่แน่นอนคนเราจะเปลี่ยนไปก็ได้คนเราเปลี่ยนไปตลอดเนาะแล้วถ้าเกิดมันเปลี่ยนไปคนละทางจริงๆแล้วเรารักกันจริงๆเราก็จะยอมให้เขาแบบไปมีความสุขในแบบของเขาได้อะไรเงี้ยค่ะคือเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วย mindset แบบเนี้ยหมายว่ามันทำให้ทั้งสองคนมี freedom ในการใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันเพราะคำว่าควรจะอยู่หรือว่าต้องอยู่มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่สบายใจแล้วก็อยากอยู่ด้วยกันเพราะเราอยากอยู่ด้วยกันเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วด้วยความที่เราทั้งสองคนอ่ะเป็นคนที่แบบ independent ใช่ไหมเขาสามารถไปเที่ยวทริปดำน้ำกับเพื่อนเขาได้โดยที่เมย์ไม่ต้องไปเมย์สามารถไปเที่ยวทริปต่างจังหวัดกับน้องได้โดยที่เขาไม่ต้องไปซึ่งตอนที่เมย์แต่งงานแรกๆอ่ะมันจะมีเพื่อนเมย์บางคนที่จะแบบแกไม่ได้นะหลังแต่งงานแล้วเราต้องไปไหนด้วยกันตลอดเวลาซึ่งเมย์ก็แบบฮะ1 บวก 1ก็ควรจะเท่ากับ1 บวก 1 1 บวก 1ไม่ได้เท่ากับ1หรือเปล่า แล้วเราสองคนก็แบบมาอันที่3แล้วกันก็คือมี trust ที่สูงมากๆเราเชื่อใจกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันเนี้ยเรียนรู้จากชีวิตที่ผ่านๆมาเนอะเมย์จะแบบไม่โอเคกับคนที่ขี้หึงมากๆเพราะเมย์รู้สึกว่ามันเหนื่อยถ้าเราไม่เชื่อใจกันเราไม่ต้องอยู่ด้วยกันดีกว่าเพราะมันเหนื่อยมันเสียสุขภาพจิตมากเลยเพราะฉะนั้นเมย์กับต้นไม้จะค่อนข้างแบบให้อิสระซึ่งกันและกันมากๆแล้วก็ก็แค่ trust อะ ไม่ต้องเสีย energy มาหวาดระแวงอะไรและอันสุดท้ายนะคะก็คือ effort effort ก็คือความพยายามที่จะทำให้ชีวิตรักนี้มันหวานชื่นเมย์บอกต้นไม้เนาะว่าความฝันของเมย์แล้วกัน vision ของชีวิตเราก็คือเราอยากจะแบบไปเที่ยวด้วยกันจับมือกันได้เหมือนเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราเห็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฝรั่งเขาจะเดินจูงมือกันอ่ะมันมีความหวานชื่นที่เมืองนอกเขาไปนั่งกินข้าวกันอ่ะไม่มีใครเอามือถือขึ้นมาเล่นนะทุกคนมันไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบลองสังเกตดูสิคะเวลาเราไปร้านอาหารเมย์จะรู้สึกเศร้ามากเลยอะสมมติแบบพ่อไปกับลูกแม่ไปกับลูกหรือแบบสามีภรรยาไปด้วยกันแล้วแบบแต่ละคนก็คือแบบนั่งเล่นมือถือก็เลยแบบ ไม่นะต้นไม้เราจะไม่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เราก็จะเป็นคู่ที่แบบเวลากินข้าวกัน จะไม่เล่นโทรศัพท์จริงๆ ยกเว้นเวลาที่เมย์ต้องโพสต์คอนเทนต์หรือต้นไม้ต้องอ่านอีเมลหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบขอใช้โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะแล้วเมย์ว่าจริงๆแล้วเวลาทุกคนมีจำกัดเนาะแล้ววัยเนี้ยมันก็ต้องทำงานกันอะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีเวลาส่วนตัวไปเที่ยวส่วนตัวได้แต่เวลาที่เราอยู่ด้วยกันอะมันต้องมีคุณภาพจริงๆแล้วเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่บอกเนาะแต่งงานแรกๆต้นไม้ก็คือแบบอินกับงานมากนะคะกินข้าวเย็นที่ออฟฟิศแล้วเราก็บอกไม่โอเคอะกลับมาทำงานที่บ้านก็ได้แต่ขอ1ชั่วโมงให้เราได้กินข้าวเย็นด้วยกันทุกวันทุกอาทิตย์เราจะมีเดท1ครั้งที่ออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกเดือนถ้าเกิดแบบส่วนมากเดี๋ยวนี้มันจะเป็นคนเป็นเมย์นี่แหละที่ติดอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ติดเนี่ยก็พยายามจะออกต่างจังหวัด1ครั้งต่อเดือนเลยนะdemanding มากแต่เราก็ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็1ครั้งต่อปีเราจะมีทริปที่เป็น couple trip ไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดใหญ่ๆด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะไม่งั้นอะเมื่อก่อนที่ไม่ได้เซตอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีแต่ทริปครอบครัวแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแบบ alone time ด้วยกันเนาะแล้วก็อีกอย่างที่แบบเมย์คิดว่ามันช่วยคู่เรามากๆก็คือเราทำหนังสือตอบคำถามที่เคยเล่าให้ฟังไปหลายรอบมากแล้วเป็นหนังสือตอบคำถามทุกคืนก่อนนอนมันจะเป็นเหมือน journal prompt บางวันก็คือตอบแค่คำเดียวบางวันก็จะตอบเป็นประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราทำด้วยกันมา 7-8 ปีแล้วอะคือไปต่างประเทศก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปด้วยอะบางคนเราแยกกันไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคนหนึ่งที่ถือหนังสืออยู่เราก็จะแบบโทรตอบคำถามกันหรือว่าไลน์ไปตอบคำถามกันซึ่งมันเป็นอะไรเล็กๆที่มันทำให้เราต้องคุยกันถึงแบบอัปเดตชีวิตเราทุกปีอะแล้วมันจะเป็นหนังสือ1เล่มที่มีคำถามเดียวแล้วเราก็ตอบซ้ำกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นคำตอบของปีที่แล้วด้วยว่าความคิดเราเปลี่ยนเป็นยังไงคำถามมันจะมีตั้งแต่อะไรง่ายๆเช่นแบบอยากไปเที่ยวไหนไปจนถึงแบบมีอะไรใน relationship ที่เราอยากให้อีกคนนึงเปลี่ยนหรือพัฒนาไหมคู่ไหนไม่รู้จะ deep talk กันยังไงอะค่ะก็เริ่มจาก Google แบบ couple questions for deep talk หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ communication is key in couple life หมายว่าคือแบบเราต้องคุยกันเพราะว่าคนทุกคนเปลี่ยนไปตลอดเวลาเราเสพอะไรเยอะแยะมากมายความคิดเรามันเปลี่ยนนิสัยความชอบเราเปลี่ยนอะถ้าเราไม่คุยกันมันจะแบบเปลี่ยนไปคนละทางโดยที่เราจะต่อกันไม่ติดอย่างคู่เราเราคุยกันเยอะมากๆจริงๆทุกคนเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดเราก็จะ deep talk เลยถึงแบบทัศนคติในการใช้ชีวิตในเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้แบบเรายังรู้จักคนข้างๆเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่านี่เป็น4ข้อของ relationship คู่เราแล้วกันนะคะเพื่อนๆมีประสบการณ์ด้านความรักยังไงคิดว่าอะไร work ไม่ work การอยู่ก่อนแต่งดีไหม work ไม่ work หรือว่าอยากให้เมย์มาพูดถึงเรื่องอะไรในหัวข้อ Life Talk นี้อีกนะคะก็คือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบการคุยสไตล์ใหม่ของเมย์เนาะอยากให้เราสนิทกันมากขึ้นนะคะอยากให้เมย์มาคุยเรื่องอะไรอีกก็แวะมาบอกกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบาย